สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม เอาพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ เอาสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผม ผมก็มีแนวทางที่น่าสนใจ ข้อมูลดีๆ ที่น่าติดตามนะครับผมเนาะ มาให้พี่น้องเฮาไปไว้พิจารณาเป็นข้อมูล เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะ สถิติดีมากๆ สำหรับแนวทางชุดนี้พี่น้องครับผมเนาะ ก็จะเป็นนะครับผม แนวทางชุดนี้ก็จะเป็นหน้านี้อย่ามองข้ามนะครับผมเนาะ จับยามสามตาพี่น้องครับผม นี่เบิ่งเอางวดที่ผ่านมากับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งสิเปรียบเทียบใส่กัน สถิติใส่กันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมอธิบายงวดที่ผ่านมาให้ฟังกันก่อนนะครับผมเนาะ พี่น้องครับผม ข้อมูลหลักสิบพี่น้อง งวดที่ผ่านมาให้ 0 พี่น้องครับผมเนาะ หลักสิบคือ 0 แม่นบ่ครับผม จับคู่ให้ตรงๆ หลักสิบแม่นบ่ 0 03 อีหลีแม่นๆ บ่ครับผมเนาะ หลักสิบบนพี่น้อง หลักสิบล่างให้ 8 ให้ 2 กับ 8 เข้า 89 ตรงๆ ครับผมเนาะ นี่คือหลักสิบ ชุดนี้เป็นหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นเครื่องหมายถูกไว้ให้เนี่ยเป็นหลักสิบนะครับผมเนาะ เอาไปเล่นหลักสิบ บ่ต้องกลับนะครับผม หลักสิบคือหลักสิบนะครับผม เห็นบ่ แม่นๆ บ่ หลายงวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สถิติดีมากๆ งวดอันคลิปนี้ อันแนวทางชุดนี้สถิติดีอีหลีครับผมเนาะ เลยอยากเข้ามาให้พี่น้องเฮาไปไว้พิจารณากันอีกชุดหนึ่ง ถ้ามักค่อยเอาไป ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับผม ก็ตามนั้นล่ะเนาะ ตามดวงของเฮาครับผมเนาะ นี่เอาบาดนี้งวดนี้พี่น้องครับผม 16 กรกฎาคม 2567 พี่น้อง หน้านี้อย่ามองข้าม จับยามสามตา ข้อมูลหลักสิบพี่น้อง งวดนี้หลักสิบให้ 1 พี่น้องครับผมเนาะ หลักสิบคือ 1 เด้อ 1 บนพี่น้องครับผมเนาะ จับคู่ 15 17 12 11 12 14 16 18 13 19 ครับผมเนาะ หลักสิบบนคือ 1 พี่น้องมัก 1 บ่ เอา 1 ไปเล่นนะพี่น้องเด้อ เล่นตัวใดละคือแอดว่าซั่น นี่เพิ่นเน้นให้ เอามีอยู่สี่ชุดเด้อ ตัวเน้นนะ ตัวเด่นเพิ่นสี่ห้าชุดเนี่ยนะครับผม 17 14 12 13 19 ครับผมเนาะ เอาบาดนี้เลขล่างครับผม เลขท้ายสองตัว หลักสิบให้ 5 กับ 8 พี่น้อง หลักสิบให้ 5 กับ 8 เนาะ จับคู่ 5 กับ 55 59 58 56 8 กับ 85 89 88 86 พี่น้องครับผมเนาะ เอามัก 8 เอาไปเล่น 8 พี่น้อง มัก 5 เอาไปเล่น 5 เด้อ มัก 1 เอาไปเล่น 1 ครับผมเนาะ มักตัวใดงวดนี้ครับผมเนาะ 1 เอาไปอยู่หลักสิบอย่างเดียว 5 ไปอยู่หลักสิบ 8 ไปอยู่หลักสิบอย่างเดียวพี่น้อง ตามนี้ ถ้ามักตามนี้ครับผมเนาะ 1 หยังละแอด กับ 1 นี่ละ 17 14 12 19 8 หยังละแอด 85 89 88 86 89 85 เน้นๆ พี่น้องครับผม 5 หยังละบาดนี้ 59 58 56 55 พี่น้อง 57 เอา นี่ละ อธิบายให้ฟังแล้วพี่น้องครับผมเนาะ ชัดๆ กันแล้วครับผม เปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อม สถิติงวดที่ผ่านมากับงวดนี้นะ เบิ่งเอาแคปหน้าจอไว้ ผู้ใดมักก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลกันได้ ถ้าบ่มัก ถ้าบ่ตรงใจก็บ่ต้องเอาไปพี่น้องครับผมเนาะ เบิ่งไว้ซื่อๆ ก็ได้ครับผมเนาะ นะครับผม ตามดวงไผมันนะครับผมเนาะ ผู้ใดมีดวงเอาไปก็ได้โลด ผู้ใดบ่มีดวง เห็นอยู่ก็บ่เอาก็ถือว่าบ่มีดวงนั่นแหละครับผมเนาะ เอาตามนี้นะพี่น้องเด้อ พิจารณาหลายๆ ครับผมเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทาง เป็นเพียงแค่ข้อมูล เป็นเพียงแค่แนวทางกันเท่านั้น มีเข้ามีหลุดพี่น้อง พิจารณาหลายๆ ครับผมเนาะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงพี่น้องครับผม เอาฝากไว้พี่น้องครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดหัวใจเป็นกำลังใจผมนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาอยู่ดีมีแฮง มันๆ กันทุกผู้ทุกคนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม